คนทั้งปวงหลับแล้ว บ่มีแววสิฮู้ ยามกลางคืนเดิกซักไซ้ เตมีใบ้เพิ่นบ่นอน ย้อนว่าใจแฮงฮ้อน วอนถึงพ่อพระอินทา เทพดาแม่นางน้อง ได้ด่วนลงทางใต้ มาถึงเตมีใบ้ เลยวาจาว่า เตมีเอ๋ยลูกหลา แม่มาเยี่ยมอยู่จั่งใด พ่อพระอินทร์บอกไว้ คันบ่อยากเป็นพญา อย่าวาจาผลาญไผต่อผู้ใดเด้อเจ้า ให้นำใจหันเข้า ขันติธรรมให้คงที่ เนกขัมมะบารมี ตั้งสติคิดค้นให้หนีพ้นห่วงอบาย ใกล้สิฮอดบั้นท้ายสำเร็จสู่โพธิญาณ ให้ทำเป็นสังฆาน้อยแปรขาเปีย 16 ปีจั่งจะว่า อดทนให้มันฟัง พระอินทร์สั่งมาจั่งซี้ เตมีทา ให้เจื่อเอา ให้เจื่อเอา ลูกแม่ จำไว้เด้อเตมีเอ้ย 16 ปี เจ้าจึงสิสำเร็จโมกขธรรม ให้ทำเป็นคนเปลือกน้อยขาเปียจนฮอดอายุ 16 ปี ปฏิบัติเอาเด้อเตมีเอ้ย แม่สิไปก่อน
ผู้ฟังเอ๋ย โจะโจะไว้ โจะนิทานเตมีไว้สาก่อน